9. วนวัจฉเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระวนวัจฉเถระ พระวนวัจฉเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 251 ในภัทรกัปนี้ พระชินเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์ของพราหมณ์ มีพระยศยิ่งใหญ่ พระนามว่ากัสสปะ ตามพระโคตร ประเสริฐกว่าเจ้าลัทธิทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นแล้ว 252 ครั้งนั้นข้าพเจ้าบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ประพฤติพรหมจรรย์จนตลอดชีวิต จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว 253 ด้วยกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้วนั้น และด้วยเจตนาที่ตั้งไว้มั่น ข้าพเจ้าละกายมนุษย์แล้ว จึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 254 จุติจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้ว ได้เกิดเป็นนกพิราบอยู่ในป่า ในป่านั้นมีภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยคุณยินดีในฌานทุกเมื่ออาศัยอยู่ 255 ท่านเป็นผู้มีจิตเมตตา ประกอบด้วยกรุณา มีหน้าอิ่มเอิบทุกเมื่อ มีจิตวางเฉย มีความเพียรมาก ฉลาดในอัปปมัญญา 256 มีความดำริปราศจากนิวรณ์ มีอัธยาศัยมุ่งประโยชน์แก่สรรพสัตว์โดยไม่นาน ข้าพเจ้ามีความคุ้นเคยในสาวกของพระสุคตองค์นั้น 257 เมื่อข้าพเจ้าไปเกาะอยู่แทบเท้าของท่าน ผู้นั่งอยู่ในอาสมในครั้งนั้น บางครั้งท่านก็ให้อาหาร บางครั้งท่านก็แสดงธรรม 258 ครั้งนั้นข้าพเจ้าเข้าไปหาท่านเป็นโอรสของพระชินเจ้า 258 ครั้งนั้นข้าพเจ้าเข้าไปหาท่านผู้เป็นโอรสของพระชินเจ้า ด้วยความรักอันไพบูลย์ จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ได้ไปเกิดในสวรรค์ประหนึ่งจากที่อยู่ แล้วกลับไปยังที่อยู่ของตนฉะนั้น 259 ข้าพเจ้าจุติจากสวรรค์แล้ว บังเกิดในหมู่มนุษย์ด้วยบุญกรรม ได้สละเรือนออกบวชโดยมาก 260 ข้าพเจ้าเป็นสมณะ ดาบส พราหมณ์ ปริพาชกอยู่ในป่านาหลายร้อยชาติ 261 บัดนี้เป็นภพสุดท้าย ข้าพเจ้าอย่างลงสู่ครรภ์แห่งภรรยาของพราหมณ์วัชโคต ในกรุงกบิลพัสที่น่ารื่นรม 262 เมื่อข้าพเจ้ายังอยู่ในครรภ์มารดาของข้าพเจ้าแพ้ท้อง ในเวลาที่ข้าพเจ้าใกล้คลอด ท่านตัดสินใจที่จะอยู่ป่า 263 จากนั้นมารดาข้าพเจ้าได้คลอดข้าพเจ้าที่ชายป่าที่น่ารื่นรม เมื่อข้าพเจ้าคลอดจากครรภ์มารดา ชนทั้งหลายใช้ผ้ากาสายะรองรับไว้ 264 ขณะนั้นพระสิทธัตถราชกุมาร ผู้เป็นดั่งธงชัยของศากยวงศ์ก็ทรงประสูติ ข้าพเจ้าเป็นสหายรักสนิทชิดชอบกันของพระองค์ 265 เมื่อพระองค์ทรงละยศที่ไพบูลย์เสด็จออกมหาภิเนษกรม โดยมุ่งสาระประโยชน์แก่หมู่สัตว์ ข้าพเจ้าได้ออกบวชแล้วเข้าไปยังป่าหิมพานต์ 266 ข้าพเจ้าพบพระกัสสปะผู้อยู่ป่า ผู้ควรสรรเสริญ ผู้บอกกล่าวเรื่องธุดงค์ ก็ได้ฟังข่าวว่า พระชินเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นแล้ว จึงได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นสารถีฝึกนรชน 267 พระองค์ได้ทรงแสดงธรรม ประกาศประโยชน์ทุกประการแก่ข้าพเจ้า จากนั้นข้าพเจ้าบวชแล้วเข้าไปยังป่าตามเดิม 268 เมื่อข้าพเจ้าอยู่ในป่านั้น เป็นผู้ไม่ประมาท ก็ได้สำเร็จอภิญญาหก โอ เราผู้เป็นศาสดาผู้ทรงเป็นกัลยาณมิตรทรงอนุเคราะห์แล้ว เป็นผู้มีลาภที่ได้ดีแล้วหนอ 269 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ 270 การที่ข้าพเจ้าได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว 271 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหกข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระวนวัจฉเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ วนวัจฉเถราประทานที่9จบ